ละครรักเร่กันบ้าง ขอปรับอารมณ์กันสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
ครับผม ครับผมคุณอ๋อม อรรคพันธ์นะครับโอ้โหตอนนี้ใครๆก็ว่าพระเอกของเราเนี่ยใจร้ายสุดๆในละครเรื่องรักเร่นะครับแต่อย่าเพิ่งเกลียดพระเอกของเรานะครับ
อย่าพึ่ง
เพราะวันนี้คุณอ๋อมจะพาไปดูกิจกรรมที่เขาเรียกว่าให้ใกล้ชิดแฟนละครรักเร่แบบสนุกสนานกันเลยนะครับ
ค่ะ เป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมอ๋อม อรรคพันธ์นะครับแล้ววันนี้ความรักของผมเนี่ยก็เล่มาไกลถึงสถานที่ถ่ายทำละครเรื่องรักเร่เลยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมมากมายนะครับจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวค่ะ รอด้วยรอเพลงเพลแล้วก็ไฮดี้
ครับ โอ้นี่มากันเยอะ ไปด้วยกันนะฮะวันนี้ก็บรรยากาศอบอุ่นมากๆนะครับ
เจ้าของบ้านพร้อมพาทัวร์แล้วล่ะครับ เราก็ลุยกันเลย กับกิจกรรม One Day Trip with รักเร่ ที่พาแฟนละครมาใกล้ชิดกับพระเอกอ๋อม อรรคพันธ์ คุณน้ำผึ้งหม่อมหลวงสราลี สามาริสา อู ภาณุ กลมนพพล และน้องแซมมี่ ลูกน้อยของรามินและวายูนในเรื่อง ถึงสถานที่ถ่ายทำจริงของละครเลยล่ะครับ มาถึงอ๋อมก็ทดสอบความเป็นแฟนตัวจริงของทุกๆคนกันเลยล่ะครับ
ตรงไหนจำได้ไหมว่าตรงนี้คืออะไร
ตรงนั้น <laughs> วายูนมาบอกรามินว่าท้อง
ครับ ครับ
แล้วก็นิโคลายก็รออยู่ที่หน้าบ้าน
ใช่ครับ
แล้วก็กอด
โอ้เดี๋ยวจะไปดูว่าวายูนบอกรามินตรงไหนนะฮะอยู่ในบ้านข้างใน
เข้ามาในตัวบ้านกันบ้างโอ้โหก็สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นเลยนะครับแฟนๆก็จับจองมุมเก็บภาพกันขอบอกว่ามุมนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แฟนๆตราตรึงมากเลยนะครับกับฉากที่วายูนบอกความจริงว่ากำลังตั้งท้องกับรามินอ้าวคุณรามินตัวจริงก็อยู่ตรงนี้คุณน้ำผึ้งก็เลยเป็นผู้กำกับจัดให้แฟนๆสวมบทเป็นนางเอกซะเลยล่ะครับ
คุณดูผอมไปนะ ไม่สบายหรือเปล่า
เรากำลังจะมีลูกกันนะคะคุณรามิน
วายูนคุณดูสู้ไปนะ คุณไม่สบายหรือเปล่าครับ
ค่ะ วาไม่สบายค่ะ วาไปหาหมอ หมอบอกว่าเรากำลังมีลูกกันค่ะ รามิน
แล้วทำไมคุณไม่ป้องกันล่ะครับ <laughs> จริงๆคนก็ต้องเข้าใจนะพี่พึ่งเนะพอมาถึงตอนจบเรื่องเนี่ยมันจะมี เหตุผลว่าทำไมราเมนถึงต้องตอบแบบนี้ตอนนี้ก็ให้คนอินไปก่อนนะครับเพราะว่ามันก็เป็นในช่วงของช่วงพีคของเรื่อง
แบบนี้เรียกว่าฝันเป็นจริงได้เลยนะครับเนี่ย จากนั้นทุกคนก็มาร่วมกันทำช็อกโกแลตแสนหวานเป็นอีกหนึ่งฉากของคู่พระนางที่แฟนๆประทับใจ ก่อนอ๋อม อรรคพันธ์จะทำเซอร์ไพรส์ครับ จับไมค์ขึ้นร้องเพลงประกอบละครร่วมกับคุณน้ำผึ้งปิดงานกันด้วยรอยยิ้มเลยล่ะครับ ละครรักเร่กำลังเข้มข้นสุดๆ คืนนี้ติดตามกันได้เลยหลังข่าวภาคค่ำส่วนแฟนๆที่อยากร่วมกิจกรรมใกล้ชิดนักแสดงแบบนี้ ติดตามได้ที่แฟนเพจ BBTV Channel 7 นะครับ